สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุปเรื่องระบบย่อยอาหารของมนุษย์และสัตว์นะครับ หนึ่ง ระบบย่อยอาหารของมนุษย์นะครับ อวัยวะในระบบย่อยอาหารจะมี ปาก ฟัน ลิ้น และต่อมน้ำลายช่วยบดเคี้ยวและเริ่มย่อยแป้งด้วยเอนไซม์และอะไมเลสนะครับ คอหอยและหลอดอาหารทำหน้าที่ลำเลียงอาหารไปยังกระเพาะด้วยการบีบตัวนะครับ กระเพาะอาหาร มีกรดและเอนไซม์เปปซินย่อยโปรตีนนะฮะ ลำไส้เล็กมีเอนไซม์จากตับอ่อนและน้ำดี จากตัวช่วยย่อยไขมันดูดซึมสารอาหารนะครับ ลำไส้ใหญ่ดูดซึมน้ำและเกลือแร่เหลือจากกากอาหารเป็นอุจจาระนะครับ ระบบย่อยอาหารของมนุษย์มีกระบวนการย่อยอาหารดังนี้นะครับ การย่อยเชิงกล เป็นการบดเคี้ยวอาหารโดยฟัน และการบีบตัวของทางเดินอาหาร การย่อยเชิงเคมี การทำงานของเอนไซม์เช่นอะไมเลสย่อยแป้ง เปปซินย่อยโปรตีน ไลเปสย่อยไขมันนะครับ การควบคุมการย่อยอาหารนะครับ ระบบประสาทและฮอร์โมนเช่นกรดเกลือในกระเพาะกระตุ้นการหลั่งเอนไซม์ย่อยอาหารนะครับ ระบบย่อยอาหารของสัตว์นะครับ แบ่งตามการย่อยอาหารคือการย่อยภายในเซลล์พบในสัตว์ชนิดเดียวเช่น การย่อยภายนอกเซลล์พบในสัตว์ที่มีระบบทางเดินอาหารเช่นแมลงปลานก ระบบย่อยอาหารของสัตว์มีกระดูกสันหลังเช่นปลา มีการพัฒนาโครงสร้างพิเศษเช่นลำไส้บิดเป็นเกลียวในปลาฉลาม สัตว์ปีก มีถุงพักอาหารและกระเพาะบดครับ สัตว์กินพืช เช่นวัวแพะแกะ กระเพาะแบ่งเป็นสี่ห้องได้แก่ ลูเมน เรติคิวลัม โอมาซัม และอับโบมาซัม เพื่อช่วยเพื่อช่วยย่อยเซลลูโลส ระบบย่อยอาหารของมนุษย์และสัตว์มีความแตกต่างกันตามลักษณะการดำรงชีวิต และประเภทของอาหารที่บริโภคครับ ระบบย่อยอาหารของสัตว์นะครับ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังไส้เดือน มีอวัยวะพิเศษเช่นกึ๋นช่วยบดอาหาร แมลงมีโครงสร้างเฉพาะเช่นปากแบบเจาะดูดของยุง ปากแบบกัดเคี้ยวของแมลงกินพืช สัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์กินพืช มีลำไส้ยาวกว่าสัตว์กินเนื้อ และมีจุลินทรีย์ช่วยย่อยเซลลูโลสครับ สัตว์เคี้ยวเอื้อง กระเพาะสี่ห้องช่วยหมักและการย่อยอาหารครับ สัตว์กินเนื้อ มีลำไส้สั้น ระบบย่อยอาหารเน้นการดูดซึมโปรตีนจากสัตว์ครับ ระบบย่อยอาหารของแต่ละชนิดถูกออกแบบให้เหมาะกับพฤติกรรมการกินของสัตว์ครับ แต่ละประเภทเพื่อให้สามารถใช้พลังงานจากอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ขอบคุณครับ